สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้เรามากินหม่าล่ามะม่วงเบานะครับ ซึ่งมะม่วงเบาเนี่ยเราซื้อมาจากงานกาชาดนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เท่านี้นะครับคุณผู้ชม
งานกาชาด ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ร้อยแปดสิบได้เจ็ดขีด
เออใช่ร้อยแปดสิบนี่ว่า
<laughs> ได้เจ็ดขีด
<laughs> โอ้
มึนๆ
ได้แค่นี้ครับทุกคนมีแค่นี้ครับผม
มีแค่นี้จะเอาแค่ไหน
วันนี้เราก็จะกินกับหม่าล่านะครับผม
อืม
มาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลย
ฮะ
มา
เอากันเลย
เอาก่อนเลย
อืม
ทำลายแตกเปาะเลย
พรึบเลยอ่ะ
เอาเลย
อู้กินมะม่วงแห้งเหรอ
อืมคุณผู้ชม
อืม
มาครับผมมะม่วงเบา
หืมผมรู้สึกขมมากกว่ารู้สึกเปรี้ยวอีก
ฮะขมเปลือกเหรอ
ใช่
อืมอันนี้คนชอบเปรี้ยวทุกคน อันนี้ชอบเปรี้ยวมาก
ผม ผมเปลือกอืม
อืม
กินอีก
นี่สุดยอด
มันขมเปลือก
เปลือกมันทำให้แบบกลบความเปรี้ยวไง อืมอืม
อืมแต่อย่าสะอึกตอนเนี้ยจะสะอึกละ
อันนี้เป็นพริกหม่าล่าผงนะครับอืมนะครับทุกคน <laughs> อืม
อืม
มันเป็นมะม่วงนอกฤดูหรือเปล่า ทุกคนมันทำไมแพงจัง โลละสามร้อยเลยนะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเนาะโลละสามร้อยทุกคน
พี่เกมตกใจอะถามเขาอะ
มะม่วงเบาโลละสามร้อยอะแพงกว่าหมูอีกอะเขาบอกว่าตอนนี้หมูแพง
แพงกว่าหมูอะ
มะม่วงเบาแพงกว่าหมูอีกโลละสามร้อย
บุกมะม่วงเบาไปขายไหม
พี่จะบวกสิบไร่
อืมแต่
อืมรวย
<laughs>
อืม
อืม
มาติดลมละอืม
อื้อหืออื้อหือ
พริกกระจาย
อืม
อย่าไปกั้นนะไอเอาไปทางข้างคำเลย
มันเปรี้ยว
บอกเปรี้ยวไอ้ยังอยากเข้าไปทางคำเลยจี
มันต้องมีเม็ดด้วยมันอย่างหายหายเปรี้ยว
อืม
นี่กินทั้งลูกเลย
ผมไม่ไง
อืมขออืมอือหืออือหือสุดยอด
อืม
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 โอ้
<laughs> เหงื่อแตกแล้วว่าแป๊บเดียวอะความเผ็ดของหม่าล่า
อืม
อืมเช็ดเคี้ยวข้างแล้ว
เขาต้องกินข้างเดียว ไม่งั้นเคี้ยวสองข้างมันจะเข็ดฟันสองข้าง
ง่วงง่วงเมื่อกี้ตื่นเลย
เกินนะเกิน
ตื่นตื่นเลยอะ พริกกระจาย
เหงื่อแตก
โอ้โห <laughs> มาเป็นสายเลย
ยังลืมบรรยากาศ ลืมไหมยังอะครั้งก่อนเรากินกันอะ
แบบนี้แหละ
มะม่วงน้ำดอกไม้เลยตอนนั้นนะผมกินกับมิกอะ แล้วก็จิ้ม แล้วก็จิ้มติ๊กกับบ่ แล้วก็บอกเพชรอะ
บจิ้มกับส้มแฮม
อือหือ อือหือ
อืม
วันนี้เขามาเหนือจริง เขาจัดพริก แบบแดงเดือดเลย
ไม่ก็คลิปต่อไปก็คงจะไม่ใช่ คนลุก คงจะไม่ใช่มะม่วงแล้วแหละ
เหงื่อไหล ขอบจมูก
ผมก็ว่าทำไมรอผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็ดกว่านี้ทุกคนรอดูเลย
อะไร ทำไมช่วงนี้จะจัดของเด็ดอ่ะ
พรุ่งนี้จะเด็ดกว่านี้ ย้อนรอย ตำนานนี่
อ๋อรู้ละอะไรอะย้อนรอยตำนานเนี่ย
ย้อนรอยตำนาน เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะเดี๋ยวเราจะเริ่มย้อนรอยตำนานคลิปเก่าๆละ
อืมไม่ค่อยอยากคิดเลย
รู้ละ รู้ละอะไรอะ
<laughs>
รู้เลยอะ
ไม่ค่อยอยากจะคิดเลยว่ามันคืออะไรอ่ะ
โอเคใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตัดเข้ามาเลย
เอาสวย
โอเค
อยากลืมอ่ะ
อ่ามีคนนั่งนั่งดูแล้วก็ตอนเนี้ย ค่อยๆจิบค่อยๆกัดไป กินน้ำม่วงมันต้องกินแบบ
กับแก้มอ่ะ แก้ม
มันต้องมีน้ำปลาหวาน
เรามะน้ำปลาหวานมันนะนี่ไป
อ่อนเกิน
ไม่แหละอ่อนเกินเราต้องกินกับหม่าล่า
แต่รู้สึกว่าจะ up level ยิ่งกว่าปีที่แล้วนะ
ทำไม
ถ้าจะกินไอ้นั่นแหละ
ฮะ
น่าจะกินได้อยู่
ทำไม
เพราะแบบเรากินอะไรมาหลายอย่างไง
อืม
รอดูแล้วกัน
เออ
ต่อไปก็ไข่ฮอลลีวูด
ไม่เอาอ่ะอันนั้นนะ
เอามา
ว่าไข่เป็ดยังอีกนานยังไม่ถึงปีเลยไข่เป็ดอ่ะ
เออ ข้ามไงข้ามคิวให้
โอ้โหไม่เอาอ่ะ
<laughs> อย่าไปรีบไอ้
อยากแกะเปลือกอ่ะ
อืม
กรอบมาก
โอ้โห
กวบเลย
ไหนขอหน่อย
มะม่วงเบานี่มันสุกมันหวานกว่าไอ้
มะม่วงเบามันสุกมันหวานหรือเปล่าพี่ก็ยังไม่เคยกินสุกเลย
เพราะว่ามันหวานนะ
มันก็น่า มันก็น่าจะหวานนะมะม่วงมันม่วงสุกมันต้องหวาน
ใช่
หรือว่ายิ่งสุกยิ่งเปรี้ยว
ไม่รู้
บอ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 
มะม่วงที่ไหนยิ่งสุกยิ่งเปรี้ยว
อืม
ขนาดมะม่วงอย่างก็น้ำดอกไม้นะ
อืม
ยิ่งยังสุกยังหวานด้วย
ยังหวานเนาะ
ตอนนี้เปรี้ยวชิบเป่งแล้วอะ
อือหือ ยอมใจ ยอมใจคนกลาง
เฮ้ยกินคนเดียวเลย พี่ปอกเปลือกก่อน
มักส้ม บอกให้ยังไง
เอาปอกก็มันขมอ่ะ
อืมกบส้มนี่กะ
ไม่
แต่เม็ดนี้ไม่ไหวจริงเม็ดขมมาก
ตอนเป็นเด็กนะทุกคนผมนี่ชอบกินเปรี้ยวมาก แต่ยิ่งโตแล้วมันความเปรี้ยวทำไมมันไม่ไม่อยากไม่หิวอ่ะ
ไม่สู้ไม่สู้อะ
ไม่สู้ หนึ่ง
ฟันบ่ค่อยดีแล้วอ่ะ
หนึ่งฟันไม่สู้ครับผมสองมันไม่หิว มันจะหิวรสหวานขึ้นมา ชอบความหวาน
อืม
เท่าแล้วอ่ะ
อืม
เออเท่านะ
มันเริ่มแสบขอบจมูกแล้ว
มา
กัดไปแล้วไม่กระเด็นติด เดี๋ยวจ้องอย่าจ้อง
มาอือหือ
อืม อาบน้ำเหรอ
ล้างหน้าเมื่อกี้
อืม
โอ้ยตะคริวกินค้าง
ใจคุยแล้ว เนี่ยเนี่ย
อืม
คนอ้วนอ่ะต้องกินเยอะๆมันช่วยลดน้ำหนักนะ
ฮะ
อันนี้จริง มันยังไม่ถ่ายดี
คนอ้วนบอกอ่ะ
โอ้ย
อืม
เริ่มกัดไอความแข็งไม่ได้แล้วเข็ดฟัน
มัน
มันเป็นยังไงเข็ดฟัน
ฟันมันบาง ฟันมันน่าจะบางลง อะไรอย่างอ่ะ ฮะ อะไร
น้ำลาย
มัดเลย
เราเปิดออก
ฟันมันน่าจะบางลงแล้วแบบมันกินเปรี้ยวแล้วมันจะเข็ดไง
อืม
ความเปรี้ยวมันไปกัดฟันอ่ะ
มันเสียวฟันว่างั้น
มันเสียว
มันเสียวอะ
อันนี้ไม่ได้เปรี้ยวนะทุกคนเผ็ด แต่อันนี้ชอบเปรี้ยว แต่อันนี้เข็ดฟัน แต่ละคน
เผ็ดคือกันแล้วเนี่ย
เข็ดจนเคี้ยวไม่ได้เคยไหมเคี้ยวเปรี้ยวไม่ได้
ไม่เคยเป็นเลย
เนาะ
ไอ้ ไอ้
เล่นนะ
น่าเกลียด
เล่นน้ำลาย ขอคนละชิ้นเร็ว
ผมกินเยอะสุดเลยแหละ
เยอะสุดดินนท์ชอบเปรี้ยวอ่ะ มาครับคุณผู้ชม ขออีกคนหนึ่งชิ้นครับผมไม่ไหวครับผมเข็ดฟันมากเลยตอนนี้ <laughs> มันเปรี้ยวมากครับผม อื้อหือ อื้อหือ วันนี้เตรียมตัว นอนเฝ้าหน้าห้องน้ำ
โอ้ยขนลุกเยอะ
ไอเปรี้ยวไม่เท่าไหร่เผ็ดแล้ว อ๋อ
โอ้เมาหัวละไอ้
อ่า
แบบเหมือนเหมือนเหมือนรอบที่แล้วเลยอะ
สุดยอด กินกับหม่าล่า
ปากชาหมดแล้วลิ้นชา
ลิ้นเด้าเด้าลิ้น
เออมันดึกดึก
ฮะ
เหมือนรอบ
มันดึกดึก
มันอะไรนะ
มันเด้าลิ้นมันเด้าลิ้น
อ๋อหม่าล่าเด้าลิ้น
ได้แล้ว
ดึกดึกดึก
เหมือนเหมือนรอบที่แล้วที่เขากินไงเมาหัวกินแล้วเมาหัวเลยอะ
อันนั้นเผ็ดเกินจะเมาหัวทุกคน
นี่ก็มันเป็นเท่าไหร่
เหรอ
หูอื้อ
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปหากินน้ำกินท่าก่อนนะครับผม
เมาหัวแล้วบอกไว้แล้ว
ตอนนี้มีคนเมาหัวแล้วก็มีคนฟันจะหล่อนจะหลุดแล้วนะครับผม
ฟันจะหัก
ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ